พุทธานุสติมีความหมายว่าตามระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ได้ภาวนาว่าพุทโธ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 คือพระพุทธเจ้าดังนั้นจึงต้องตามระลึกนึกถึงถามว่าระลึกนึกถึงอะไรระลึกนึกถึงพระพุทธคุณซึ่งพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระคุณของพระองค์นั้นมีอยู่9ประการมีตั้งแต่อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นแต่โดยสรุปแล้วพระคุณของพระพุทธเจ้าที่พุทธศาสนิกชนต้องรำลึกนึกถึงนั่นก็คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาคุณพระปัญญาคุณซึ่งเป็นคุณที่พระพุทธเจ้าได้มีอย่างบริบูรณ์เต็มเปี่ยมซึ่งทำให้พระองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่เมื่อทรงตรัสรู้อริยสัจซึ่งเป็นความจริงแท้ทำให้พระองค์ได้จัดการกิเลสอาสวะทั้งหลายพร้อมวาสนาได้หมดสิ้นเกิดเป็นความบริสุทธิ์อย่างยิ่งเป็นพระคุณของพระองค์ด้วยพระบริสุทธิ์ที่เต็มเปี่ยมเช่นนี้ทำให้พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาคุณคุณคือความกรุณาที่ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้พระองค์ทรงทำพระจริยา3อย่างด้วยกันนั่นก็คือโลกัตถจริยาทรงประพฤติคือทรงทำเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกทั้งมวลไม่เลือกหน้าทรงโปรดพระประยุรญาตให้ได้บรรลุธรรมประสบความสุขทั่วหน้าเหมือนกันทรงตั้งพระพุทธศาสนาที่มีความเพียบพร้อมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มีที่พึ่งเกิดมีศาสนธรรมที่เพียบพร้อมจากการที่พระอริยสาวกพระสาวกทั้งหลายประกาศกันต่อไปมีศาสนวัตถุเกิดขึ้นได้ซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลพร้อมมูลทุกสิ่งอย่างทั้งสถานที่และบุคลากรทางศาสนาทำให้เกิดเป็นที่พึ่งที่อาศัยในการที่จะศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อไปลดปัญหาคือความทุกข์เมื่อมีความพร้อมมูลอย่างนี้ทำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ต้องรำลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ไม่ใช่แค่ว่าท่องศัพท์ว่าพุทโธแต่ตามระลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์ในคำว่าอนุสติสติคือความระลึกแต่เป็นความระลึกพิเศษที่เป็นกุศลจึงทำให้ความระลึกนี้เป็นความระลึกที่ไม่ใช่นึกถึงเรื่องทั่วไปมีความเป็นกุศลคือรำลึกนึกถึงในพระคุณซึ่งความระลึกนึกถึงประกอบด้วยความสำนึกดีชอบเป็นกุศลนั่นเองดังนั้นความตามระลึกนึกถึงในพระคุณเกิดขึ้นในบุคคลใดผู้นั้นได้ชื่อว่ามีความกตัญญูกตเวทีธรรมอันนี้เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดผู้นั้นได้ชื่อว่ามีภูมิธรรมจึงได้น้อมนำภาวะคือตามระลึกนึกถึงพระคุณของพุทธเจ้ามาทำไว้อย่างสม่ำเสมอทำให้มีที่จิตใจถึงแม้ว่าไม่ได้คิดอะไรก็ยังมีความสำนึกดี ด้วยการตามระลึกโดยที่ไม่ต้องนึกคิดแต่เมื่อถึงเวลาที่จะนึกที่จะคิดก็จะนึกคิดด้วยสติด้วยปัญญาประกอบกับความคิดนั้นความคิดนั้นจึงเป็นความคิดที่เป็นกุศลวิตกกุศลวิจารคือไม่ใช่แค่ว่าคิดนึกไปแต่ซาบซึ้งในพระคุณนั่นเองทำให้จิตใจนั้นโน้มไปน้อมไปในคุณของพระองค์แล้วเคารพนับถือในพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลายดังนั้นแล้วเมื่อถึงห้วงของกาลเวลาที่มีการกำหนดขึ้นจากตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานจึงน้อมนำเอาเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาใส่ใจบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลด้วยอามิสก็ดีด้วยการปฏิบัติก็ดีเพื่อเพิ่มพูนบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นแก่พวกเราทั้งหลายด้วยใช้กาลเวลาโอกาสนี้ทำสิ่งที่เรียกว่าความดีกุศล ให้เกิดมีขึ้นได้โดยไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่กำหนดอะไรให้เป็นสาระกับชีวิตจิตใจเมื่อได้มีการน้อมไปรำลึกนึกถึงคุณของบุคคลที่มีคุณจิตใจของผู้นั้นก็จะเกิดมีภาวะที่เรียกว่าความบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นปัสสาทะซึ่งเป็นภาวะที่สงบเย็นเป็นสันติสุขดังนั้นแล้วช่วงของกาลเวลาที่สมควรทำในสิ่งที่ควรทำควรทำให้สมกับที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนไม่ว่าเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นบรรพชิตถือว่าเป็นกิจเป็นหน้าที่ที่ต้องทำด้วยความกตัญญูกตเวทีในพระคุณของพระองค์ที่ทรงมีอย่างยิ่งใหญ่คือทรงมีสิ่งที่พระองค์ประพฤติทำให้ผู้คนทั้งหลายมีความสงบสุขมีความเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยความกตัญญูกตเวทีที่พวกเราได้ทำตามกิจตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีทำให้เกิดมีความสงบสุขร่มเย็นมีความบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นปัสสาทะซึ่งจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้น้อมนำเอาห้วงกาลเวลาที่เหมาะสมในการที่สร้างความสำนึกที่ดีด้วยการตามระลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้